สวัสดีครับผมซีจะช็อปออนไลน์นะครับผมวันนี้นะครับมีสินค้าของ NEEWER ออกมาอีกหนึ่งตัวเป็นเคสง่ายๆ เคสตัวเนี้ยของ NEEWER หลักๆหลายๆคนจะรู้นะครับเคสของ NEEWER เนี่ยคุณสมบัติคือจะมีเมาส์เขาเรียก สิบเจ็ด มิลทำให้เราสามารถใส่เลนส์เสริมต่างๆได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับทาง NEEWER ได้ออกมาแล้วหลายๆคนเรียกร้องกันมาเยอะนะครับมือถือตัวหนึ่งเลยนะครับที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีกระแสเรียกร้องมากเพราะว่าภาพที่ได้เนี่ยก็เรียกว่านำหน้าค่ายอื่นไปหลายขุม มือถือตัวนั้นคือ vivo นะครับตัว เอ็กซ์ สองร้อย Pro นะครับผมวันนี้ทาง NEEWER ได้ออกเคสมาแล้วนะครับรุ่น พี เอ หนึ่งหนึ่งสี่ สำหรับสาวก vivo เนี่ยหลายๆคนบอกถามกันมาเหลือเกินนะครับเมื่อไหร่จะมีเคสอ่าเพื่อจะใส่เลนส์ได้เพราะจริงๆต้องบอกเลยนะ vivo X สองร้อย Pro X สองร้อย Pro เนี่ยเป็นหนึ่งในมือถือที่ได้ภาพมีภาพที่แบบเรียกว่าสวยงามเลยนะในปีที่ผ่านมา วันนี้ทาง NEEWER ออกเคสมาแล้วนะครับตัวเคสเป็นไงกันบ้างแกะกล่องมาเลยครับเจอเคสเลยอ่าง่ายๆมีเคสอย่างเดียวเลยนะครับและอุปกรณ์ในกล่องจะมีตัวเคสนี่แบบนี้หน้าตาอย่างนี้แล้วก็ตัว adapter ring หนึ่งตัวอ่าเดี๋ยวค่อยอธิบายว่าทำอะไรกันบ้างตัวเคสครับมาดูตัวเคสกันก่อนเลยนะตัวเคสวัสดุเป็น เอ บี เอส นะครับผมตัวนี้เป็น เอ บี เอส นะปุ่มต่างๆเงี้ยเป็นพลาสติกทั้งหมดนะตรงนี้ด้านข้างอ่าเบื้องต้นถามว่าทำมางานโอเคไหมสัมผัสถือว่าดีเลยคล้ายๆกับรุ่นที่เป็น iPhone กับ Xiaomi ก่อนหน้านี้คล้ายกันเลยวัสดุจะเป็นพลาสติกแต่สัมผัสจะเหมือนหนังนะตรงนี้จุดต่างๆทำมาได้ดีนะครับแฟลชเจาะร่องมาโอเคตัวไมค์ต่างๆเนี่ยเขาเจาะรูมาแบบครบเลยใช้งานได้ที่สำคัญเคสตัวนี้รองรับ MagSafe ด้วยนี่ MagSafe ตรงนี้ใครที่ใช้ vivo อยู่ก็ไม่ต้องไปหาซื้อวงแหวนละสามารถใช้งาน MagSafe ได้เลยนะครับตรงเมาส์ตรงนี้ครับวัสดุจะเป็นโลหะแข็งแรงทนทานอ่าจะเป็นโลหะนะตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับตัวเมาส์เนี่ยครับตรงสังเกตนะครับก็คือสามารถใส่เลนส์แบบ สิบเจ็ด มิลได้นะครับที่เลนส์ wide กับเลนส์ tele นะใส่ได้เลนส์ได้ทั้ง wide และ tele ทีเนี้ยข้อดีคืออะไรบางครั้งเดี๋ยวนี้มันจะมีเมาส์เลนส์เขาเรียกว่าเลนส์ tele converter คูณสองปกติบางคนถ่าย tele เนี่ยจริงๆแล้ว vivo X สองร้อย Pro เนี่ยสามารถซูมได้ไกลอยู่แล้วนะครับคุณสามารถใส่ tele converter ไปได้อีกทีเนี้ยฟังก์ชันฟีเจอร์มันจะใกล้ๆเคียงกับตัว vivo X สองร้อย Ultra ละอ่าหลายๆคนที่มี สองร้อย Pro เนี่ยก็แบบว่าง่ายๆใกล้เคียงกับรุ่นพี่พี่ใหญ่ได้เลยนะครับจุดต่างๆนะครับพวกเซนเซอร์ ไอ อาร์ ไอพวกเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาเจาะร่องมาโอเคเลยนะอ่ะที่สำคัญครับจุดเด่นของเคสตัวนี้คืออะไรมันจะมีวงแหวนตัวนี้ตัวหนึ่งวงแหวนตัวนี้ ตรงนี้ใส่เข้าไปบิดเข้าไปตรงนี้ อ่าทีนี้ใส่แล้วมันได้อะไรนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูข้อดีเลยนะครับไอ้วงแหวนตรงเนี้ยอ่าจริงๆจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ใส่แล้วมันก็จะเท่กว่าเดิมนี่ผมให้ดูนะ ใส่แล้วมันก็จะดูสวยวัสดุเป็นโลหะเหมือนเดิมนะครับเวลาล็อกเนี่ยจะเหมือนเหมือนเลนส์กล้องอ่ะอ่าข้อดีของมันคืออะไรครับตัวเนี้ยเวลาคุณใส่ไอ้แหวนเข้าไปเนี่ยครับคุณสามารถเอาฟิลเตอร์ครับหน้าหกสิบเจ็ดเอ้ยหน้าหกสิบเจ็ดมาใส่ได้เลยผมเอาฟิลเตอร์ฟิลเตอร์มาใส่นะฟิลเตอร์กล้องเราเนี่ยแหละอ่ะเนี่ยใส่เข้าไปใส่ได้เลยก็คือหมายความว่าถ้าคุณซื้อเคสตัวนี้นอกจากใส่เลนส์ได้นะครับการใส่ฟิลเตอร์อย่างที่บอกตัว vivo X สองร้อยเนี่ยจริงๆถ่ายได้ภาพนิ่งทั้งวิดีโอที่ได้คุณภาพที่โอเคนะครับแต่บางครั้งเราอยากจะใส่ฟิลเตอร์เช่น ซี พี แอล ลดแสงสะท้อน เอ็น ดี filter เพื่อตัดแสงอย่างเงี้ยคุณก็สามารถหาฟิลเตอร์ที่ใช้งานกับกล้องนะที่เป็นหน้าหกสิบเจ็ดมาใส่งานใช้งานได้เลยอ่ อันนี้คือข้อดีเลยนะอ่าสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้เลยในตัวเลย หรือบางคนนะครับไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์พวก เอ็น ดี อะไรเงี้ยบางคนบอกกลัวกล้องเป็นรอยกระแทกเงี้ยคุณสามารถซื้อเขาเรียกว่าอ่า ยู วี filter อ่า พวก ยู วี ที่ตัดแสงสะท้อนอ่ะซึ่ง เหมือนเหมือนเราใส่ฟิล์มกระจกให้ตัวเลนส์อ่าตรงเนี้ยถือว่าออกแบบมาดีเลยนะ เพิ่มความเท่แต่บางคนซื้อฟิลเตอร์แบบขอบสวยๆอะไรเงี้ยมาใส่ก็ทำให้ดูมือถือแตกต่างแตกต่างจากคนอื่นนะครับผม ตรงเนี้ยงั้นแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครมีมือถือ VIVO X สองร้อย แล้วต้องการง่ายๆ อยากเล่นอ่ะอ่าโมให้มือถือของเราเนี่ยประสิทธิภาพสูงขึ้นใส่เลนส์ได้ใส่ฟิลเตอร์ได้ ตัวเนี้ยซื้อตัวเดียวจบเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว NEEWER PA หนึ่งหนึ่งสี่ ตัวนี้ครับ ใครหาอยู่ซื้อได้เลยที่ Zeta Shop ออนไลน์ทุกช่องทางครับผม ถ้าลูกค้านะครับสนใจสินค้าที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับสามารถซื้อได้ที่ Zetaverse ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กด Subscribe คลิปของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทาง Zetaverse นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม